สวัสดีครับพบกับสุริยาบ้านสวนอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้พามาเบิง น่าจะเป็นแหนแดงนะครับ คันว่าแม่นจั่งใดก็ น่าจะแม่นนะครับผมแหนแดง นะครับที่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะครับผม พวกนี้จะ เกิดได้ เองตามธรรมชาติคือ น้ำมันต้องบริสุทธิ์นะครับผม น้ำบริสุทธิ์อีหลีนะครับผมมันจังจะเกิดนะครับผม น้ำบริสุทธิ์นี่ หลายคนอาจจะว่าเอ้าน้ำคือ มีแต่ขี้ไคลน้ำน้ำบริสุทธิ์นี่คือ น้ำของธรรมชาตินะครับผมคือธรรมชาติของน้ำของโตมันเองนะครับผมคือบ่ได้ ปนเปื้อนสารเคมีนะครับผม มันจะเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ อันนี้มันจะอยู่ใน สระบัวนะครับผมที่ผมปลูกไว้นะครับผม บัวก็ทันได้เกิดปานใดดอก เพราะว่าเอามาแค่5กระถางหนึ่ง ตรงนี้ก็พื้นที่ก็สิ ประมาณ งานหนึ่งอะครับผมบัวตรงนี้นะครับคันมันเกิดนะครับผม ถ้ามื้อนี้ก็อยากให้มาเบิ่ง แหนแดงนะครับผม ที่เขาปลูกนะครับเพื่อให้เป็นอาหาร ปลาก็ดีอาหารเป็ดก็ดีนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผม นะครับผม ที่แรกผมก็ เข้าไปเสิร์ชเบิ่งในเว็บคือกันล่ะครับผมว่ามันแม่นบ่น้อ นะครับผมก็ไปเบิ่ง ของหลายๆที่นะครับเปรียบเทียบเบิ่งมันก็แม่นนะครับผมนะครับ แหนแดงนะครับตรงนี้บ่ได้เอามาปลูกนะครับผมมันก็เกิดเองนะครับตามธรรมชาตินะครับผม ก็เกิดเป็นกระจุกกระจุกนะครับ ตรงนั้นก็กระจุกหนึ่งนะครับผม ครับ ตรงบัวนะครับนู่นก็อีกกระจุกหนึ่งนะครับ2กระจุกนะครับผม ก็เริ่ม ไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้นะครับแหนแดงนะครับผม เริ่มเกิดไปเรื่อยๆนะครับผม ตามธรรมชาตินะครับมันก็เป็นข้อดีของ เกษตรอินทรีย์นะครับผมที่บ่ได้ใช้สารเคมีนะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับผม นะครับจุดหนึ่งนะครับผม นะครับ แหนแดงนะครับผม ตรงนี้บ่ได้ใช้สารเคมีมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็เกิดเองตามธรรมชาตินะครับผม โดยที่มัน สร้างของมันเองนะครับผมบางสิ่งบางอย่างเราก็บ่ได้ มาปลูกนะครับ นี่ก็ ผักกระแยงนะครับเอามาเหน็บไว้นะครับเผื่อมี ต้มปอกต้มปลานะครับผม ต้มเขียดต้มกบใส่กระแซบนะครับผม นะครับแหนแดงนะครับผม ก็เริ่มหลายนะครับผมเริ่มกระจายโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เกิดเองตามธรรมชาตินะครับผม นะครับ นี่ก็อยากให้มาเบิ่งกันนะครับผม เดินมาทางพี้มันสิมีอีกบ่ครับ แหนแดง อ๋อ มีอยู่นะครับผม นะครับ นี่นะครับ มันก็เกิดเองนะครับผม นี่นะครับ บ่ได้เอามาปลูกเลยนะครับผม เกษตรอินทรีย์นะครับผม ครับ มื้อนี้ให้มาเบิ่งแหนแดงนะครับผม ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้กับสุริยาบ้านสวนนะครับผม บางคลิปอาจสิบ่ยาวปานใดนะครับผม เพราะว่าก็ยังมือใหม่อยู่ในการเฮ็ด ถ่ายทอดเกษตรของสวนเจ้าของนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าเป็นไปเป็นมาจั่งใดนะครับผม เพื่อสิให้ จั่งใดล่ะ ให้คนที่แบบว่ามีประสบการณ์ ประสบการณ์คือว่าเริ่มต้นที่อยากเฮ็ดนะครับผม เกษตรอินทรีย์นะครับผม ในรูปแบบหรือว่าแนวทางเดียวกันนะครับผม ผมก็บ่เริ่มมาบ่ทันได้หลายปีดอก แต่ว่าก็มักในด้านนี้นะครับ บ่ได้ใช้สารเคมีนะครับผม ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับผม เพราะว่าเราก็เข้าสวนเราตลอดนะครับ ลุยสวนเราตลอดนะครับผม คันเราไปใช้สารเคมีหลายอิหยังหลายนะครับผม เป็นแผลเป็นหยังนะครับ มันก็สิเป็น จั่งใดล่ะ เปื่อย ขาเปื่อยนะครับ ขาเปื่อย แขนเปื่อยนะครับ เพราะว่าผมเข้าสวนตลอดนะครับ มาเบิ่งต้นหมอกต้นไม้นะครับ ที่เจ้าของปลูกไว้นะครับผม เบิ่งความเติบโตของมันนะครับ ว่ามันเป็น เติบโตใหญ่ฮอดใดแล้ว เดี๋ยวก่อนสิจบมาเบิ่งกล้วยจักหน่อย ส่งท้ายคลิป นี่ก็ต้นสักนะครับผม อันนี้คือยางนาลงใหม่นะครับ นาลงใหม่นะครับ นี่ก็สิปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับผม อันนี้ยางนานะครับผม ปลูกนำคันคูนะครับ คันคูนี่ก็สิอยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับผม 3 เมตรนะครับ นี่เป็นกล้วยไข่นะครับผม ก็พอได้กินอยู่นะครับ บ่ได้ซื้อมาหลายนะครับผม ก็ซื้อมาแค่หน่อเดียวนะครับ หน่อละ 60 บาทนะครับผม นี่ก็สิได้พันธุ์ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับผม นี่นะครับ อันนั้นก็บัวนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ครับ สวัสดีครับ